บ่ายวันนี้ วิทยากรจะพูดถึงเรื่องความร่ำรวย เป็นอีก point point หนึ่งที่ได้เอามาพูดกันในเรื่องของความสุข นั่นเพราะว่าท่านก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกันจริงๆนะครับ อาจารย์ตุ่นเจ้าของร้านจิวเวลรี่ อัคนีไหมทองเนี่ย ท่านก็รวยเป็นร้อยล้านนะครับมาจากลูกชาวบ้านมาจากศูนย์ แต่สำหรับผมที่อยากจะให้พวกเราได้ปัญญา กันในห้องของเราทั้งที่คนที่ไป และก็คนที่อยู่ในห้องนี้ รวยจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกพอหรือไม่พอ มันวัดกันที่ตรงนั้นนะครับ เศรษฐีรวยร้อยล้านนะ ถ้าเขายังต้องการห้าร้อยล้าน ยังต้องการพันล้านยังต้องการหมื่นล้าน กับ ชาวบ้านปลูกเห็ด ปลูกข้าวทำนาอยู่ที่ต่างจังหวัดไม่มีหนี้ แล้วก็ต้องการเพียงแค่หลักพันแล้วก็หาได้หลักพัน นะครับหาได้หลักหมื่น ระหว่างสองคนนี้นะครับ คนที่เป็นชาวนา ก็อาจจะรวยกว่าอีกคนหนึ่งก็ได้ เพราะเขาพอครับ อาการพอเนี่ยเป็นอาการที่เป็นเครื่องชี้วัดความเป็นเศรษฐีอย่างแท้จริง ครั้งหนึ่งมี ขอทานคนหนึ่งเนี่ยเดินทางไปรอท่านเศรษฐีใจบุญนะครับจะไปขอเงิน ราวๆยี่สิบสามสิบบาทนี่แหละนะครับไปซื้อข้าวกินเพราะว่าวันนั้นทั้งวันขอทานไม่ได้ เศรษฐีก็สวดมนต์อยู่ที่ท่าน้ำ คนใช้ก็บอกว่าเดี๋ยวท่านออกมาแล้วท่านก็คงจะให้ว่าท่านให้เสมอนะครับให้เสร็จให้ คุณขอทานเนี่ยไปรอที่ท่าน้ำ แล้วเศรษฐีก็สวดมนต์พอสวดมนต์เสร็จเศรษฐีก็อธิษฐานนะครับดังเลยขอทานก็ได้ยินเศรษฐีอธิษฐานว่าสาธุขอให้ปีนี้ได้เงิน กำไรบริษัทอีกสองร้อยล้านเถอะ จะได้ขยายกิจการมันสำคัญมากๆเลยนะครับเงินก้อนนี้ผมขออีกสองร้อยล้านนะนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยด้วยนะครับ พออธิษฐานเสร็จก็เดินออกมาเจอขอทานขอทานเห็นท่านเศรษฐีแทนที่จะขอเงินหันหลังกลับเดินครับเดินจะออกจากบ้านไปเศรษฐีควักตัวไว้นะครับ ไปไหนล่ะเธอเธอมาขอฉันใช่ไหมฉันจะให้เธออยากได้อะไร ขอทานก็บอกว่า ไม่หรอกครับกราบขอบพระคุณท่านมาก ที่แรกผมก็ตั้งใจว่าจะมาขอนั่นแหละ แต่ ผมไม่ขอแล้วครับ อ้าวทำไมล่ะเมื่อเธอตั้งใจว่าเธอจะมาขอแล้วทำไมเธอไม่ขอล่ะ คือที่แรกผมขาดยี่สิบบาทรวมกับที่มีอยู่สิบห้าบาทก็คงซื้อข้าวได้กินมื้อนึง จะขอท่านยี่สิบ แต่เผอิญว่ามาเจอท่านขาดอยู่สองร้อยล้านผมก็เห็นว่าท่านลำบากกว่าผม ผมคงไม่ขอท่านแล้วนะครับลาแล้วครับท่าน เนี่ยครับท่านทั้งหลาย นะความพอเป็นเครื่องชี้วัดความเป็นเศรษฐีและความมั่งคั่งที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราไว้ เมื่อใดที่จิตใจของเราพอเมื่อนั้นจะเป็นจิตใจของเศรษฐีเมื่อใดเรามีใจที่ยิ่งใหญ่กว้างขวางเท่าเศรษฐี เท่ากับเรามีอำนาจทางใจมีภาชนะแห่งจิตใจที่จะรองรับโอกาสทั้งหลายทั้งปวงหลั่งไหลมาสมภูมิเศรษฐีนะ นะครับ นั้นเวลาที่ผมพูดถึงว่าการเขียนแปะโน้ตว่าทำใจมั่งคั่ง และทรงธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเขียนไว้แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากคิดขึ้นมาเองมันมาจากที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เพียงแต่เอามาบอกให้มันง่าย เพราะฉะนั้นถ้าคุณปรารถนาความร่ำรวย จงยังจิตใจให้พอและยินดีกับงานที่คุณทำยินดีกับโอกาสที่คุณจะได้ยินดีกับอนาคตของคุณยินดีกับวิธีการใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ที่คุณมีที่คุณจะขยายไปและทำงานไปด้วยความสุขความยินดี นะครับเดี๋ยวอนาคตมันจัดระเบียบตัวมันเองครับทำงานด้วยความสุขทำงานด้วยความความยินดีคาดหวังได้แต่อย่าทุ่มไปทั้งหมดเพื่อผลลัพธ์ หมายความว่าจะเป็นจะตายเพื่อผลลัพธ์คือสร้างเหตุน่ะแต่ให้ปล่อยวางผลลัพธ์จำไว้เลยนะครับทำจิตใจให้ใหญ่กว้างขวางเพื่อจะรองรับโอกาสทั้งหลายทั้งปวงที่จักรวาลจะมอบให้อย่างที่ อย่างที่สอนไปนะครับฉันมั่งคั่ง และทรงธรรม ทำจิตใจให้พอแล้วจิตใจที่พอเท่านั้นเป็นจิตใจของมหาเศรษฐีนะครับ